สวัสดีจ้า สบายดีทุกทุกคนเด้อจ้า พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้สาวบึงสิพามาเบิ่งลุงขายอาหารสดเนาะจ้า พวกปลา พวกกุ้ง พวกหอยอิหยังจั่งซี้เนาะจ้า อาหารทะเล ปลากระพง ปลาทับทิม ปลานิลจั่งซี้จ้า เพิ่นสิขายแบบนี้ แบบเพิ่นสิมามื้อเว้นมื้อจ้า ขายมาหลายหลายปีแล้วจ้า ลุงเพิ่นขายมา สาวบึงก็สิซื้อจั่งซี้เนาะจ้า บางทีก็ไปตลาดบ้าง ซื้อนำลุงเพิ่นบ้างจั่งซี้จ้า นี่ปลาทับทิมโตงามๆ โต 50 บาท ปลานิลโตละ 40 บาทจ้ะ แน่นมากเลยมื้อนี้ ตลาดสดเคลื่อนที่จ้า มาฮอดหน้าบ้านเนาะ มามื้อเว้นมื้อจ้ะ บ่ได้มาทุกมื้อ ปลาสดๆ ลุงเพิ่นขายบ่แพงจ้ะ อันนี้ก็มีแต่โต 50 บาท แต่บางมื้อก็ 100 กว่าบาทก็มี ปลากระพงจ้ะ โตใหญ่ๆ เนาะ ปลานิล
แย่สิ แย่ลูก แย่กว่า ป้านวลแก่กว่าฉัน
ลูกค้ามาแล้ว ไปจ้า ไปเบิ่งกัน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบึงแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมสาวบึง ไปเบิ่งกันเลยจ้า
ยังไม่ได้ทาปากทารุ
ทำไมว่าจะถ่ายไปทำไมบ่อยๆ วะอีเนี่ย
เออ ถ่ายลงเฟซไป
ทำไมมึงจะเอาไปทำอะไร ทำสือพิมพ์เหรอ
ยายอย่าเพิ่งพูดสิ
อ้าว พูดไม่ได้อีกเว้ย ปลาไม่สวยเลยเฮียวันเนี้ย ปลากระพงสวยนี่
50 บาทเหมือนกัน
นี่มัน
เออ มันทำหมู มันกินหมูอยู่เนาะ
ทำหมูอ่ะ ฮะ เฮ้ย จะเอาอะไร จะเอาปลานั้นหรือจะเอาปลานี้วะ ฮะ จะเอาปลานี้หรือปลานี้